คุยกับใครนะผมคุยกับแฟนผมอยู่
เออ
คุยกับใครแฟนเหรอแฟน
คนไหนคนไหน
คนล่าสุดเนี่ยคนล่าสุด
คนไหน
คนล่าสุดสิ
เอ้า
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวหลุด หลุดไปแย่เลยนะ
คนล่าสุดคนปัจจุบัน
อ่า
ก็คุยกันนะมึงคุยกับใครวะอ๋อคุยกับแฟนเหรอคนนี้เหรออ๋อคนนี้ที่มึงเคยไปเยี่ยมมึงข้างในอ๋อใช่ใช่ใช่เออ เฮ้ยแฟนมึงทำจมูกเหรอ
เออ
อ๋อใช่แฟนผมทำจมูกมาบอกจริงๆแล้วแฟนมึงไม่น่าทำจมูกนะ
อืม
น่าทำตาบอกทำไมอ่ะ จมูกทำก็เท่านั้นนะน่าทำตาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
บอกต้องไปทำตาเพราะว่าแฟนมึงตาต่ำ บอกตาต่ำยังไงวะก็เอาคนอย่างมึงไง โอ้ยปั่นไม่เลิกไม่ลา
เจอข้างนอกยังมาปั่นอีก
ยังไม่เลิกปั่นเนี่ยมึงบอกเมียงไปทำตาไป
เออ
ตาต่ำเอาคนอย่างมึงนี่โคตรตาต่ำ โอ้ย
ติดต่ออยู่ไหม
ยังคุยกันบ้าง
เอา
ป่าปาย
ยังจะคุยอีกเหรอ
ยังคุย คุยไปก็จะอะไรมาใส่สมองผมเต็มไปหมดโอ้โหวุ่นวายไปหมด
เออ
แต่รวมๆก็ดีโอเค
เขาดูอยู่ก็เนี่ยฝากอะไรหน่อย
น่าจะดู ฝาก
ฝากดึงหน่อย
ใครเนี่ยสนใจสักแนวเสียผู้เสียคนให้บอกเขา สักแล้วหมดอนาคตเนี่ย
สักหน้า
สักหน้าสักตา
สักตา
อินทรีแดงเบ้าโบอะไรไปบอกเขา คนนี้เขาจะรับแบบฟรีฟรี